นี่มีคนสอบถามเข้ามานะครับว่า ท่อที่เขาหย่อนลงไป ในบาดาลนี่นะครับ ส่วนใหญ่ใส่ขนาดหนาเท่าไหร่นะครับ การเจาะบาดาลจะมีขนาดท่ออยู่สองแบบนะครับ ก็คือ เขาเอ่นว่าหล่อด้วยน้ำแล้วก็อัดด้วยลมนะครับ ก็คือเอาขี้เหงื่อหรือว่าดินขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่าลมนะครับ ก็จะเป็นบ่ต่ำกว่า แปดจุดห้า นะครับนี่ครับความหนา แปดจุดห้า นะครับ เขาจะมีหลายขนาดบานเขาจะใส่นะครับ ก็คือบ่ว่าจะเป็น ท่อ สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้วนะครับ แล้วก็ แปด นิ้วนะครับ ที่นิยมใส่ก็ถ้าเกิดว่าอัดโดยลมนะครับ จะมีแรงดันสูงนะครับ บาร์จะสูง เขาจะใส่ท่อขนาดอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ นี่ก็คือความหนาท่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระบบน้ำนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใส่น้ำหล่อนะครับ หรือว่าน้ำดันขึ้น ดันขี้ฝุ่นขึ้น ดัน เศษดินขึ้นนะครับ ตอนนั้นเขาเจาะแบบหล่อด้วยระบบน้ำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่อยู่ที่ขั้นต่ำกะประมาณเบอร์ห้านะครับ นี่ก็คือขนาดท่อ พี วี ซี ที่ ใส่ในการ เจาะบาดาลนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ท่อขนาดใดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาทั้ง หก สาขา อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้เป็นกำลังใจนำแน่ละกันเนาะนะครับ ขอบคุณครับ